ประจำใจที่หนึ่งหนูจองที่สองหนูไม่เอาค่ะ จังใดจังใดกะซอยให้หนูได้ที่หนึ่งได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องกีตาร์หน่อยครับ ส่งเข้าประกวดโดยบ้านหนองเรือหมู่ที่2ครับ
น้องมะปางขอกำไรให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย ให้สาวหน่อยนะอุปุ คนหนีแน่เด้อจ้า ขอขอบพระคุณค่ะ ประกวดค่ะฮักหนูเขาฟางเชียร์หนูเขาฟาง ให้ได้เป็นธิดาเนาะธิดานางนพมาศเนาะในปีนี้นะเด้อจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องข้าวฟ่างหน่อยครับ
ดีงามนี้ไว้ค่ะ จึงใดจึงใดก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวหน่อยหนามนคนหนาใส ขอคะแนนให้ <laughs> ขออภัยค่ะ ขอคะแนน ขอมาไล่ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย สาวหน่อยสิบ่ลืม ขอบคุณค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับที่มาเที่ยวชมงานนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับท่านนายกจักรพงษ์แก้วโชตินะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับได้จัดงานนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณนะครับวันลอยกระทงนะครับประจำปี 2566 นะครับซึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับได้จัดขึ้นนะครับที่วัดบ้าน
และก็รองชนะเลิศอันดับที่1นะครับได้รับเงินสด 3,000 บาทนะครับและก็รองชนะเลิศอันดับที่2นะครับ ได้รับเงินสด 2,500 บาทนะครับและก็ รางวัลชมเชยนะครับทีมละ 2,200 บาทถ้วนนะครับผมน้อยนพมาศทุกคนนะครับหรือว่าทุกหมู่บ้านที่ส่งนะครับเข้าประกวดนะครับก็ให้มารายงานตัวนะครับที่ กองอำนวยการนะครับผมซึ่ง
โดยคุณครูสุดสายใจพยุงวงศ์นะครับตอนนี้กระทงทั้งหมด7กระทงครับ ที่ผ่านมานะครับในช่วงกิจกรรมในช่วงกลางวันนะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับของน้องๆหนูๆนะครับที่จะร่วม กิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับในวันนี้นะครับซึ่งตอนนี้มาลงทะเบียนแล้วทั้งหมด6นะครับ6สาวงาม
เพราะว่าเขาเห็นท่าน้ำไว้ ประดับประดาด้วยไฟ ระยิบระยับ หลาย อากาศก็ดีดีมื้อนี้ บ่หนาวบ่ร้อนพอดีพอดี มาบังพิจารณาเนาะ
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับผมและก็ขอเรียนเชิญท่านนายกจักรพงษ์แก้วโชตินะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมนะครับเป็นผู้กล่าวรายงานในค่ำคืนวันนี้นะครับผมขอเรียนเชิญครับผม
ครับรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิด งานวันลอยกระทงขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมในวันนี้ การจัดงานในวันนี้ครับเป็นการจัดงานโดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมร่วมกับพี่น้อง บ้านหนองบอน โดยความอนุเคราะห์ของทางท่านพระครูสุจิตธรรมนันท์ ที่ได้ให้เอื้อเฟื้อให้เมตตาให้เราได้จัด งานที่สถานที่วัดบ้านหนองบอนในวันนี้ซึ่งในช่วงภาคเช้ากิจกรรมในวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมได้จัดให้มีการแข่งขันเรือ ประเภท10ฝีพายนะครับแล้วก็มีการแห่กระทงสวยงามนะครับเป็นประเพณีวัฒนธรรมของบ้านหนองบอนที่ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องในช่วงบ่ายแล้วในค่ำคืนนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับร่วมกับบ้านหนองบอนได้มีการจัดให้มี สถานที่ในการลอยกระทงในวันลอยกระทงในปีนี้ประกอบกับมีในส่วนของการประกวดหนูน้อยนพมาศซึ่งเป็นหนูน้อยในวัย 9 ปีถึง 12 ปี ที่จะมาทำการประกวดจากทุกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลกุดชุมฝ่ายปกครอง ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.พิกิตศรีชนะ ได้กล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านรองนายกทั้งสองท่าน ท่านประธานสภา ท่านรองประธานสภาท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุม ท่านผู้บริหารสถานศึกษาคณะกรรมการ จัดงาน ตลอดทั้งพี่น้องประชาชน ช่วงเช้าเห็นว่าสสต้องตามมาใช่ไหมครับ วันนี้ผมยังไม่ได้เจอหน้าสสเลยครับ คงจะเจอกันพรุ่งนี้เช้าเพราะว่า ทราบว่าไปงานลอยกระทงอีก 3-4 งานในช่วงกลางคืนนะครับ งานลอยกระทงก็เป็นงานหนึ่งที่ อยู่ใน ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของคนไทยเรานะครับที่12คลอง14ใส่ใจ หลักตั้งใจ เหตุงานเพื่อพี่น้องคนตำบลกุดชุม หลายกิจกรรม นะครับผมก็มีส่วนร่วมมาตลอด จะขอให้กำลังใจท่านนายกและทีมผู้บริหาร จงมุ่งมั่นและตั้งใจ เฮ็ดงานให้กับชุมชน ตามที่ได้รับความไว้วางใจครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มามื้อนี้ก็มีเจตนาอยากว่าเบิ่งลูกหลานประกวด นางงามกระทงนะครับแบบมินิ ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ กับการจัดประกวด เอาลูกเอาหลานเฮาเสียได้เป็นการ เรียนรู้ซึมซับวัฒนธรรมประเพณีของบ้านเฮาไว้ให้มาสู่พี่น้องตลอดปีและก็ตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับผมนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านดร.พิจิตรศรีชนะนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนวันนี้นะครับผม ก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับที่ ให้เกียรตินะครับมาในงานค่ำคืนวันนี้นะครับผมแล้วก็
บ่าวจักเพลงบ่มื้อนี้ บ่ร้องเพลงจักเพลง
ท่านแรกนะครับคุณอภิญญาปาเสเนนะครับครูจากโรงเรียนบ้านหนองเมืองกลางประชานุกูลนะครับผมท่านที่สองนาพรจันทมาศนะครับครูชำนาญการจากโรงเรียนบ้านหนองบอนนะครับผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม
ครับ ทั้งสามท่านนะครับจะอยู่กับเรานะครับตลอดการแข่งขันนะครับ เกณฑ์การแข่งขันนะครับแบ่งเป็น2รอบนะครับแบ่งเป็น2รอบ
สำหรับเงินรางวัลนะครับสำหรับเงินรางวัลผู้เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับผม
รางวัลที่1นะครับจำนวน 2,000 บาทนะครับพร้อมสายสะพายและก็ถ้วยเกียรติยศนะครับรางวัลที่2 1,900 บาทนะครับพร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับรางวัลที่3 1,800 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศรางวัลที่4 1,700 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศรางวัลที่5 1,600 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศแล้วก็รางวัลชมเชยอีก
ปักบนอยู่บนหน้าอกของน้องๆนะครับผม ให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้พบ และก็ยนโฉมความงามนะครับ ทั้ง15คนเลยนะครับผมชิตาพรคำล่านะครับหรือว่าน้องยาย่านะครับ อายุ12ปีนะครับจากหมู่ที่5นะครับบ้านสองคอนนะครับผม
หมายเลขที่1นะครับเด็กหญิงชิตาพร ภูล่านะครับหรือว่าน้องยาย่านะครับอายุ 12 ปีนะครับ ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับคือชุมชนบ้านสองคอนหมู่ที่5ตำบลกุดชุมนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็จะให้น้องๆนะครับแนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหนูน้อยนพมาศหมายเลข1น้องนิน่าเด็กหญิงทิตาพรภูล่า ปัจจุบันอายุ 12 ปีค่ะ ชุมชนหมู่ 5 บ้านสองคอนส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีลอยกระทงอันดีงามนี้ไว้ค่ะ จึงไหนจึงไหนกับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวหน่อยหนาม่นคนหนาใส ขอคะแนนให้ <laughs> ขออภัยค่ะ ขอคะแนน ขอมาไล่ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย สาวหน่อยสิบ่ลืม ขอบคุณค่ะ
เออวัดสวาเนี่ย
กระทงน้อยลอยลำกลางน้ำใส พัดพาไปขอขมาคงคาแม่ ลูกสำนึกพระคุณถึงดวงแด บูชาแม่สองมือไหว้ใจพนม กราบนมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีทุกท่านที่มาเที่ยวงานในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยคือท่านคณะกรรมการที่สวยและใจดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติยาต้นลำ ชื่อเล่นข้าวฟ่างกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองบอนค่ะ วันนี้บ้านหนองบอนหมู่ที่ 1 ส่งเข้าประกวดค่ะฮักหนูเขาฟางเชียร์หนูเขาฟางให้ได้เป็นธิดาเนาะธิดานางนพมาศเนาะในปีนี้นะเด้อจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องข้าวฟ่างหน่อยครับ
บ้านหนองบอนหมู่ที่1นะครับผม สาวงามหมายเลขที่2นะครับเด็กหญิงกิติยาต้นลำนะครับหรือว่าน้องข้าวฟ่างนะครับ ขอเชิญสาวงามหมายเลขที่3นะครับผม เด็กหญิงธัญลักษณ์จันทมาศนะครับหรือว่าน้องแกมมี่นะครับอายุ11ปีนะครับจากบ้านหนองเมืองกลางหมู่ที่21นะครับผม
เอาให้ท่าน
我叫ธัญลักษณ์จันทมาศ我今年11，我是泰国人。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญลักษณ์จันทมาศ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลาง ชื่อเล่นชื่อน้องแกรมมี่ ผู้ส่งเข้าประกวด ผู้ใหญ่บ้านพิธรรมส่งศรี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 21 เป็นกำลังใจให้น้องแกรมมี่น้ำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องแกรมมี่หน่อยครับ
สาวสวยจากบ้าน หนองเมืองกลางหมู่ที่ 21 นะครับผม ได้แก่เด็กหญิงพัฒสอน พิธานสายสมรนะครับอายุ 9 ปีนะครับจาก หมู่ที่ 8 ตำบลกุดชุมพัฒนานะครับผมขอเรียนเชิญครับ
เพชรดาไปเลยเนาะ มาหากระท่อมเดินละ มาหันบ้านนี่พอเป็นร้อยกระทงเข้าเดียวไปโดนเนี่ย มาได้ เพชรดา มาที่
พิธานสายสมรน้องมะปรางอายุ 9 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนซ่องแยทิพยา จังหวัดยะโสธร น้องมะปรางขอกำไรให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย ให้สาวหน่อยนะอุปุคนหนีแน่เด้อจ้า ขอขอบพระคุณค่ะ
น้องมะปรางนะครับ ประจำที่เลยลูก
น้องมะปรางนะครับหมายเลขที่ 4 นะครับจาก หมู่ที่ 8 กุดชุมพัฒนานะครับผมวันนี้มาใน ลุคที่สวยหวานและก็เรียบร้อยด้วยนะครับผม ในลำดับต่อไปนะครับเป็นสาวงามคนที่ 5 นะครับ ได้แก่เด็กหญิง ณัฐริกามาศขาวนะครับหรือว่าน้องมินตานะครับอายุ 11 ปีนะครับผมจากหมู่ที่ 11 บ้านเหล่าฝ้ายครับผม
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐริกามาศขาว ชื่อเล่นชื่อมินรา เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลาง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ผู้ส่งเข้าประกวด คุณพ่อทองสาจันดี ผู้ใหญ่บ้านบ้านเหล่าฝ้ายหมู่ 11 และคุณพ่อคำดีอาจหาร อบต.บ้านเหล่าฝ้ายหมู่ 11 ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องมินตราหน่อยครับหมู่ที่ 11
น้องมินตาหมู่ที่ 11 นะครับและก็อายุ 11 ปีนะครับผม วันนี้นะครับตอนนี้นะครับมาพบกับสาวงามนะครับหมายเลข6อายุ10 ปีนะครับ หมู่ที่20บ้านหนองบัวนะครับผมส่งเข้าประกวดครับผม
กลางเวทีหน่อยลูก อีกนิดนึง
กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงลิสารจีนบอย ชื่อเล่นชื่อน้องอลิสอายุ 11 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกุดชุมพัฒนาศรีวิสันรังสรรค์ ผู้ส่งเข้าประกวดบ้านหนองบัวหมู่ที่ 20 คติประจำใจของหนูคือพอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องอลิสหน่อยครับตัวแทนจากหนองบัวหมู่ที่ 20 ครับ
ครับผมนะครับในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นสาวงามนะครับหมายเลขที่7นะครับผม
มูลสุขชื่อเล่นชื่อน้องอุ๋งอิงอายุ 12 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลกุดชุมพัฒนาศรีวิสันรังสรรค์ บ้านเหล่าตำแยหมู่ 19 ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิงคนนี้ในเด้อค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอุ๋งอิงครับผม จากบ้านเหล่าฝ้ายหมู่ที่ 19โอ้เหล่าตำแย
เราตำเยนะครับ
เหล่าตำแยหมู่ที่ 19 นะครับผม
มุก
<laughs> ผู้งามไหลจนมาห
ครับ
ลงบ้าน และก็หมายเลขที่ 8 นะครับผม
มารอแล้วครับตอนนี้
หมายเลขที่ 8 นะครับเด็กหญิง แพรพลอยแตงอ่อนนะครับผมอายุ 10 ปีนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรวพลอยตองอ่อน ชื่อเล่นชื่ออาลีค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านหนองแกหมู่ 7 ค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องอลิสหน่อยครับ ส่งเข้าประกวดจากน้องแกครับ
น้องแกหมู่ที่ 7 นะครับผมส่งน้องอาริสเข้าประกวดนะครับผมและก็เราจะไปพร้อมกันยาวๆเลยนะครับให้สาวงามนะครับได้โชว์ตัวกันทั้ง 15 ท่านเลยนะครับผม
ใช่แล้ว มารอแล้วครับ
ในลำดับที่ 9 นะครับผม เด็กหญิงทิติยาพรนามแก้วนะครับหรือว่าน้องเนิร์ดนะครับอายุ 9 ปีนะครับหมู่ที่ 15 บ้านทองสำริดนะครับส่งเข้าประกวดครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคิติยาพรนามแก้วชื่อเล่นชื่อน้องเนิร์ดค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องเนิร์ดหน่อยครับส่งเข้าประกวดโดยทองสำริดครับ
และก็ สาวงามนะครับสาวงามหมายเลขที่10นะครับ สาวงามหมายเลขที่10นะครับ
10พร้อมแล้ว
เด็กหญิง พิชานันท์บุญบรรลุนะครับหรือว่าน้องส้มโอนะครับผมอายุ9ปีนะครับ บ้านคำกลางหมู่ที่13ส่งเข้าประกวดครับผม
เชิญเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชานันท์บุญบรรลุ ชื่อเล่นชื่อน้องส้มโอ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองเมืองกลาง หนูคือตัวแทนจากบ้านคำกลางหมู่ 13 ผู้ส่งเข้าประกวด คุณแม่สอบต ดอกบัวลอยปทุมวัน ส่งเข้าประกวด โปรดเป็นกำลังใจให้น้องส้มโอในนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องส้มโอนะครับ
น้องส้มโอนะครับโดยคุณแม่สบต
บัวลอยปทุมวัน
บัวลอยปทุมวันนะครับโชว์ตัวด้วยนะครับขอเชิญครับ
ครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกมลเนมีปัญญาชื่อเล่นชื่อน้องพาเพื่อนค่ะมาจากโรงเรียนบ้านหนองเมืองกลางอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 นายคลคิดมีไซส่งเข้าประกวดค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องพระเพื่อนนะครับจากหนองเมืองกลางหมู่ที่ 10 ครับ
ผู้ใหญ่บ้านนามสกุลหยังก่อน
คอนชิตมีชัย
โอ้บอก
ครับ
น้องบอกว่ามีใส่ นะครับแล้วก็หมายเลขที่12นะครับสาวงามหมายเลขที่12นะครับผม สาวงามหมายเลขที่12เด็กหญิงกนกยาดานะครับ เด็กหญิงกนกยาดาบุรีภักดีนะครับผมหรือว่าน้องไออุ่นนะครับอายุ10ขวบนะครับจากบ้านหนองมาลาหมู่ที่16หมู่ที่ 6 นะครับผมส่งเข้าประกวด
หมู่ที่ 6 นะครับ เชิญเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกยาดาบุรีภักดี ชื่อเล่นชื่อน้องไออุ่น ส่งเข้าประกวดโดยสอบต.รุ่งสุวรรณเผ่าเพลง บ้านหนองมาลาหมู่ 6 Good evening everyone. My name กนก ยาดาบุรีภักดี You can call me น้องไออุ่น I am 10 years old. I am study ประถม4ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับน้องไออุ่นหน่อยครับ
หวังว่าพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่นี่และก็คณะกรรมการคงแปลออกทุกคนนะครับยกเว้นพิธีกร2คน
ครับผม
ฟังว่าท่านแล้วมั้ง
และก็หมายเลขสาวงามนะครับ หมายเลขที่ 13 นะครับ สาวงามหมายเลขที่ 13 นะครับ มาจากบ้านหนองบอนหมู่ที่ 18 นะครับผมเด็กหญิงศิริลักษณ์โต เด็กหญิงศิริลักษณ์ภักดีโตนะครับผมหรือว่าน้องปูแดงนะครับ
พักดีโต ครับ ครับเชิญเลยครับลูก
ก็น่ามากเลย
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงสิริรักษ์ภักดีโต ชื่อเล่นชื่อน้องปูแดง อายุ 12 ปี ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกุดชุมพัฒนาศรีวิสารรังสรรค์ บ้านหนองบอนหมู่ 18 ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของหนูคือ อย่าพูดว่าหมดหวัง ถ้ายังไม่ได้พยายามค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นขวัญใจแห้งใจให้หลานได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับปูแดงหน่อยครับ
สาวงามจากบ้านหนองบอนหมู่ที่ 18
บ้านเจ้าภาพเองนะครับ
และก็สาวงามหมายเลขที่ 14 นะครับที่จะ โชว์ตัวนะครับโชว์ความสวยความงามให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ชมในค่ำคืนวันนี้นะครับ หมายเลขที่ 14 นะครับผม เด็กหญิงวัชราพรพยุงวงศ์นะครับ หรือว่าน้องกีตาร์นะครับ อายุ 10 ขวบนะครับผมจากบ้านหนองเรือหมู่ที่ 2 นะครับ ส่งเข้าประกวดครับผมขอเชิญครับ
สำหรับกระทงอันละ30 บาท อันละ30 บาท ไม่ออกอันละ30 บาท
เอาละทีนี้ ได้ที่แล้ว
สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โอ้ยละนอ ละท่านผู้ฟังเอ้ย มาแล้ววัชราพรมาเอาแนวไปไหว้มาเอาในไปวานมาเอาแนวขี้ข้านไว้หาตื่นสวยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราพรพยุงวงศ์ชื่อเล่นหนูชื่อน้องกีตาร์อายุ 10 ปี มาจากโรงเรียนบ้านหนองเรือค่ะ Hello, my name is วัชราพรพยุงวงศ์ Nickname น้องกีตาร์ My from บ้านหนองเรือสคูลสุดท้ายนี้ หนูขอขอบคุณคณะกรรมการและท่านนายกนายจักรพงษ์แก้วโชติและขอเชิญชวนทุกท่าน เที่ยวงานวันลอยกระทงในวันนี้ด้วยค่ะ คติประจำใจที่หนึ่งหนูจองที่สองหนูไม่เอาค่ะ จังใดจังใดกะซอยให้หนูได้ที่หนึ่งได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องกีตาร์หน่อยครับ ส่งเข้าประกวดโดยบ้านหนองเรือหมู่ที่2ครับ
สำหรับสาวงามหมายเลขที่ 14 นะครับ บ้านหนองเรือหมู่ที่ 2 นะครับ ส่งเข้าประกวด เดี๋ยวให้นางงามขึ้นครบ 15 คนก่อนจะให้คณะกรรมการเดินแบบน้องกีตาร์ให้ดูนะครับเนาะ ให้คณะกรรมการทั้ง 3 ท่านเดินแบบน้องกีตาร์ให้ดูนะครับผม หมายเลขที่ 15 นะครับ สาวงามจากบ้านเหล่าตำแยหมู่ที่ 3 นะครับ เด็กหญิงชิดาภาบุตตะนะครับ หรือว่าน้องแพทนะครับ อายุ 12 ขวบนะครับผมบ้านเหล่าตำแยหมู่ที่ 3 ส่งเข้าประกวดครับผมขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ สวัสดีค่ะ เรียน ท่านคณะกรรมการ และสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านหนองบอนทุกคน
ตอนนี้ก็
ค่ะ ดิฉัน
กำลัง
ชื่อเด็กหญิงธิดาภาบุตตะ
หลั่งไหล ลงลอยกระทง
ชื่อเล่น
อยู่ที่ท่าน้ำสำหรับศรัทธาญาติโยมผู้ที่ต้องการ
ชื่อน้องแพท น้องแพทอายุ 12 ปีขนาดนี้กำลังศึกษา
จะลอยกระทง
อยู่ที่โรงเรียนบ้านเหล่าตำแยชั้นประถมศึกษาปีที่
มันเป็นเดือน 12 ประเพณีไทยเฮา
6 ผู้ส่งเข้าประกวดอบต.
มีการลอยกระทงตามประเพณี
นายนเรศเนตรหารค่ะ
เพราะฉะนั้นการลอยกระทงการลอย
สุดท้ายนี้จังใดจังใดกะขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองบอนทุกคนเลยเด้อค่ะ
สิ่งบ่ดี ออกจาก ร่างกายจิตใจของพวกเฮา อันที่สองก็ บูชาพระแม่คงคา
ขอขอบพระคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องเพชรนะครับ จากเหล่าตำแยหน่อยครับ
ลอย
นะครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 15 สาวงามในวันนี้
ทีนี้จะขอเสียงเชียร์นะครับให้น้องๆสาวงามแต่ละคนนะครับผม ถ้า
ร่วมสร้าง
ขอเสียงเชียร์แล้วก็เสียงปรบมือเสียงกรี๊ดเสียงดังๆนะครับให้กับน้องทั้ง15ท่านด้วยครับผม
ของวัดบ้านหนองบอนของเฮา
ซึ่งประกอบด้วยนะครับสาวงาม คนแรกนะครับน้องนินานะครับหมายเลขที่1นะครับจากบ้านสองคอนนะครับหมู่ที่5ส่งเข้าประกวดนะครับ หมายเลขที่2นะครับน้องข้าวฟ่างนะครับ จากบ้านหนองบอนหมู่ที่1นะครับแล้วก็หมายเลขที่3นะครับ น้องแกรมมี่นะครับจากบ้านหนองเมืองกลางหมู่ที่21นะครับและก็หมายเลขที่4นะครับน้องมะปรางนะครับจากหมู่ที่8กุดชุมพัฒนานะครับส่งเข้าประกวดนะครับและก็หมายเลขที่5นะครับ น้องมินตรานะครับจากบ้านเหล่าฝ้ายหมู่ที่11นะครับผมและก็หมายเลขที่6นะครับน้องอาริสนะครับจากบ้านหนองบัวหมู่ที่20นะครับและก็หมายเลขที่7นะครับ หมายเลขที่7น้องอุ๋งอิงนะครับจากบ้านเหล่าตะแยหมู่ที่19นะครับ และก็หมายเลขที่8นะครับน้องอาริส